สวัสดีครับ มา
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ RedZero นะครับผม เราจะพาไปลงดันนะครับผม ก็อันนี้คุณภูมินะครับ
ครับ
วันนี้มากับเราปะภูมิ
ใช่
ลงดันกัน
ไปเลย
นี่ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ดาบเริ่มต้น ใครเอามาให้วะเนี่ย โยนทิ้งไป
<laughs> เมื่อกี้เห็นมีคนโยนไปให้
เอ้ย ผมไม่มีโล่อ่ะ เอ้ย คุณบูมีโล่ว่ะ เอ้ย ผม
มี
เอ้ย นี่ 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 ปะ ไปที่ ไป มาที่เดิม มันคือที่ลับสุดยอด
โอเค
<laughs> โคตรลับเลยมา โยนโล่ไหมผม
ไปสองอันเลยถึก
โอเคครับผมปะ
คนละสองอู้ตกตกตก
กินแอปเปิลทองรอเลยนะครับ
ไป
ดันโหดมาก หนึ่ง สอง เอ้ย คุณภูมิ นี่ วาร์ปมินี่ วาร์ปมินี่ ใจเย็น
วับวับตรงไหน
นี่ดัน ดัน นี่ นี่
อ๋อ
DUN หนึ่งสองเข้าไป
ดันโอเคไป
ลุยมันลุยมัน
อู้มัน โอ้ <laughs> ลุยลุย
เฮ้ย แบบโคตรมืดอะ
บอสโหดมาก
แบบมืดไหม ตอนมืดไงเนาะ
ไม่มืดไม่มืดผมปรับไอ้แสงแล้วล่ะ
เอ้ย ผมก็ปรับแสงแล้วนะ
ลงเลยลงเลย
เอา
ไปไปไปลงเลย
กราฟิก เนี่ย แสงสว่างก็มืดอยู่ ปาลงดันนะครับผม
โอเคไป
ลงดันอาจจะมืดหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวใช้สูตรให้ดูนะครับ
<laughs>
ใช้สูตรนะครับผม ปัก ใช้สูตรแป๊บนึง
สูตรอะไรจ้า
ปักสูตรครับผมนี่นี่นี่
ไสยศาสตร์หรือไง
เอานี่ นี่
อือหือโคตรสูตรเลยขี้โกง
แล้วก็ มันคือสูตร นี่มา
<laughs> ไป บอ monster โหดมาก
เออ อันนี้แบบเอาลงดันเลยนะครับ อันนี้แบบไม่โกงนะครับผม ใสๆนะครับ
อื มไม่โกงเลย
ไม่เกรียนไม่โกง ไป
ไปเร็วลุย
อ้าวแล้วใครวะเนี่ย เอ้ย มีคนมาช่วยดันเราอะ
ลุยลุย ใครไม่รู้จักนะ
อืออือ ปาปาปาลุยต่อนี่นี่นี่
เอ้ยแอปเปิลทองหมด เอฟเฟกต์หมดไปไป
มากดพร้อมกันมา สาม สอง
สอง
ไปเลย
หนึ่งไปเอื้อ
<laughs> โอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บ โอ้ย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  โอ้โหย เอาเฮ้ย ทำไมตายวะ
ดอกของ ดอกของน้อยนะเนี่ย
แบบ เอ้ย บอสยังไม่เกิดเลย ต้องรอบอสเกิดเนี่ย บอสตัวเนี้ย
บอสตัวไหนจ้า
รอมานานแล้ว เนี่ย เนี่ย บอสเนี่ย บอสเนี่ย มีคนทักกรีน่ามา
ครับเอาหนึ่งขอทิ้งของ
อย่าไปสนใจนะผม
ไหนบอสตัวไหน
เนี่ย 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 เห็นไหม มาดูนี่ มาดูนี่
เออทำให้มันเกิดดิใช้คอตโต้ต้อมสิครับ
เดี๋ยวเราจะทำสูตรโกงอีกนะครับผม สูตรโกง
โคตรโกงเลยโกงไม่พอเกรียนด้วย
ปัก โอ้โห สูตรโกงครับผม
โกงไม่พอเกรียนด้วย
แป๊บนะ สูตรโกงอะ ไอ้เหี้ยหาไม่เจอนะครับผม <laughs> หาไม้ทำบอสเกิดไม่เจอ อ่ะดีดีเจอแล้ว
เจอแล้ว
เราทำให้บอสมันคืนชีพครั้งหนึ่ง
อ้าว
อ้าวเว้ย
มาแล้วมาแล้วเอออ๋อไม่ได้มาไอ้มอนธรรมดาเออ
อ้าวเว้ย อะไรวะเนี่ย แป๊บนึง แชป นี่ มันจะเกิดมาอีกครั้ง อ้าว แป๊บนึงนะ
<laughs>
บอสสิงโตนำโชคแก้ไข เกิดมาแล้วครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย
ตาย
ตายเลยครับ
แบบคือแบบเราต้องใส่อะไรบ้างเอ้ยนี่สูตรโกงสูตรโกงเลยเดี๋ยวแบบยาฟื้นฟูทันที
ได้แล้วผมบู๊ใหม่ เอ้ยแอปเปิลทองมันก็พอๆกันมั้ง
ยาแข็งแกร่งมา
เออแข็งแกร่งอะรู้สึก มันจะบวกกันนี่ไม่ใช่เหรอการโจมตีหรือเปล่า
มา
ไป
เอ้ยเฮียแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สปาพัง บักทำไม
ไปลุยต่อลุยต่อเมื่อกี้แค่อะไรอ่ะอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องรอบนี้เอาจริงละอ่ะ
เอ้ยว่ามึง แบบ เรารู้สึกจะทำสปาพังนะผมตอนนี้ ในวับบอสพัง ต้องทำการซ่อมแซมนะครับผมอุดแม่งอย่างนี้เลยมันไส้ นี่ครับผมเอ้ยมาแล้วโอเค
เมื่อกี้อุ่นเครื่องรอบนี้เอาจริง
มา เอ้ยอย่าเพิ่งตายนะ
TP ผมมาเลยก็ได้ผมอยู่ที่ดันละ ยังไม่ตายเนี่ย TP ผมมาเลยก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวผมดึงมาแล้วกันเอาวะผมดึงมาจะได้ง่ายมา
เออได้ได้ ได้ อย่าสแลชก็ได้เนี่ยจะไม่สนุก
งั้นเราดึงทุกคนมาเลยไหมมา ช่วยกันตี
เฮ้ยอยากเลยเดี๋ยวเผื่อเขากำลังจัดของอยู่แล้ว ดึงแล้วของมันตกไง
ไม่อันนี้ให้เด็กผู้เล่นรับเอามา
อ๋อเอา
สาลองดูเดี๋ยวตายไปแถบ โอเคครับผมปาทุกอย่างครับผม
แต่ผมไม่ตายครับผมโหดหาหลอนเล่น
ไปลุยบอสเลยครับผม
โอ้โหบอสแม่งโคตรโหดอ่ะ
ลุยบอสเลยครับ อุ้ย เหี้ยบอสโคตรโหดเลย
จะโหดไปไหนโอ้บอส
เอ้ยเอาบอสเอาบอส
บอสเอ๋ยจะโหด ไหนจ๊ะ
เอ้ยเอาบอสติดมุมดิเอาบอสติดมุมดิเอาบอสติดมุมดิไม่งั้นเราก็ฆ่ามันไม่ได้เอาบอสติดมุมมาเอาบอสติดมุม อย่าให้ไอ้เหี้ย อย่าให้บอสเข้ามาประชันชิดเราได้
บอสแม่ง มาก
โอ้ย
มากมาย
ตายกันละนาวอ่ะ ทุกคนมาช่วยกันฆ่าบอสสิ
กันเป็นเบื่อเลยครับ
โอ้ย แบบยอมแพ้กันหมดแล้วนะครับช่วงนี้ <laughs> คือยอมแพ้กันหมดแล้วนะครับ
โอ้โหแม้แต่ชุดแม้แต่ดาบดีๆยังตีไม่เข้าอ่ะ
เอาบอส เอ้ยโอ้โหแบบ
เอ้ยมึนมึนมึน
ดิ้นเสียงของแตกกันเต็มอ่ะ
บอส
อุ้ย ผมว่าชุดจะแตกแล้วมั้งเนี่ย
เอา
เอ้ยกดผิดว่ะ
มึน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  โอ้โอ้โอ้
เอ้ยโอ้โห
โอ้โหโดนตีทีจุกอะครับ
ผมต้องใช้สูตรโกงแล้วล่ะ ปะ สร้างป้อมแบบ
บอสเหรอบอสเหรอไม่ผมกลัวหรอกบอสอะโอ้โห
มา
ก็แค่บอสหรอก
เอ้ยมาสร้างมาอยู่บนป้อมผมดีกว่าคุณ
ไหนไหนไหน
มา support ธนู go
ลาด
เอ้ยเอาลูกธนูเอ้ยโยนลูกธนูให้ผมลูกหนึ่งดิด้านหลังด้านหลังด้านหลัง โยนให้ผมลูกหนึ่ง ผมไม่มีธนูเลยลูกธนูอ่ะตอนเนี้ย
แหลกแหลกแป๊บนึง เอาไปครึ่งเลยแล้วกัน
โอเคครับผมยิงมัน
ยิงแม่ม ไม่ตายไม่ตายไม่ต้องพีพีแล้ว เนี่ยสองคนเหรอเอา
เดี๋ยวมันก็ตึงมีคนมา
เอา
อืม อืม เข้าไหมเนี่ย
ตายดี ไม่เข้านิดนึงมั้ง
โอ้โหแบบ เหมือนไม่มีประโยชน์อะ
นี่ทุบรูตรงนี้ดิ ทุบรูตรงเนี้ย ไม่ตรงนี้ตรงนี้
ดีครับ ไม่โกงครับผมไม่โกงไม่เอาไม่โกงครับผม อย่าเลียนแบบนะครับผม
ไม่ ลดไปนิดนึงลดไปนิดนึง
อือ ช่วยยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง
ไม่เอายิงไม่โดนยิงไม่โดนมันอยู่ตรงนู้น ไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยมีเด็กมาว่ะ
ขอลงไปตีแล้วมันไส้
ตายตาย เอ
มันไส้โอ้โหมันความมันไส้ส่วนตัว
อ ไม่ไหวแล้วครับสูตรโกงครับผม
อยากก๊อตนะอยากก๊อตนะ
เออ ไม่ก๊อตไม่ก๊อตไม่ก๊อต อืม อืมเอาเฮ้ยมึงจะลงไปทำไมวะ อ้าวค้างเลยครับผม
เออค้างเลย
ก็ มันปกติอ่ะเดี๋ยวจะไปแก้ไขอยู่
พัฒนาเรื่อย
คือเราจะเปิดอีกเซิร์ฟหนึ่งก็คืออันนี้ RedZero ใช่ป่ะพี่ อย่างนึงคือบูซีโร่เยเก
ๆได้ มีบูมี
แล้วเดี๋ยวจะมีการแบบ PVP มอนข้ามเซิร์ฟ
เบส คง
PVP แก๊งข้ามเซิร์ฟด้วย
อย่างโหด
เนี่ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วลุยลุยลุยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอ้ยจะไปเสือกด้วยเนี่ยยังจัดการมอนชั้นบนไม่เสร็จเลยเนี่ย
มันจะตายแล้วเนี่ย มันจะตายแล้วเนี่ย มันจะตายแล้วเนี่ย
ดึงผมไปเลย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยอยากจะแจมด้วย
มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว
รับมอน เอส
มันจะตายแล้ว
รอผมด้วย รอผมก่อน
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
รอผมก่อนนะ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเสียเวลานี่ทำให้ดู มานี่แม่งเลย
ผมยังผ่านบอสชั้นแรกไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าว แบบ
ผมยังผ่านบอสชั้นแรกไม่ได้เลย อุ้ยตก
เอ้ยอย่าลงไปอย่าลงไปลงไปตาย
เอ้ ย เอาใหม่
อย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป
ไม่เมื่อกี้เดินผิด
อย่าลงไปเอาธนูยิงอย่างเดียวเลย
มึนหัวโอ้โหสับสน
อือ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 
น่าสับสน
มันไส้
สับสนอ่ะอุ้ยสับสน
ปั๊บมันอยู่นี่มันอยู่นี่เอ้ยมันจะตายแล้วเว้ย เอาไงดีวะ
เอาทิ้งของก่อน ให้มันฆ่าไปก่อนจะได้ไหมนี่
เก็บลูกไว้เก็บ ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
ไปไหนอะ
อือ อืออืออืม
อืมจะตายแล้ว
เราจะไม่ยิงบอสนะครับเราจะยิงลูกน้องมัน ธงนี่ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นสีงี้มันบั๊กอยู่นะเดี๋ยวเรากำลังจะทำกันนะครับผม ก็ลองเข้ามาเอ้ยเฮ้ย
เอ้ยบอสบอสดอก
เชี่ยได้เลยวะ
ผมเร็วครับผมเร็วฮะ
โอ้ไม่ได้อะไรเลย
ได้เนี่ยได้บอสคอน
โอ้ยบอสคอเราไปแลกของได้เอาไปแลกของโอ้ย
กว่าบอสจะตายน้ำตากระเด็นโอ้โห
โอ้
มัน drop อะไรอีกอะคุณดูใน custom NPC ดิมัน drop อะไรมั่งของที่ drop อะ
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวแบบเดี๋ยว ช่างมันเถอะไม่ต้องตรวจสอบแล้วปะ
ไปไหนต่อจ๊ะ กลับ spawn ก่อน ลงดันครั้งนี้ดูเดือดมาก
ปะ
บอสคอนทำอะไรได้บ้างเนี่ยมาดูกัน
โอเคปะไป spawn เลย เราไปดันอื่นต่อ
มาแล้ว เอ้ยแล้วบอสคอนมันแลกอะไรได้อ่ะ
ดันนี้ บอทอุ้ยโอ้โหกำลังกินเลย บอทคอน
แลก ใช่ใช่
เก็บไว้แลกเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมันเห็นว่ามันจะมี NPC แลกของเนี่ย เดี๋ยวจะทำที่แลกอยู่ ปะไปเลยไปดันต่อไป
ด้านไหนดี
นะครับต่อไปเราจะพาไปทัวร์ดัน ปลาบูทอง จำโหด
ปลาบูทอง
หนึ่ง
<laughs> พอเธอมั้ง
สองปัง
อุ้ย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 หนีหนีหนี้
โอ ยผมไม่ไหวละผมขอ
หนีก่อน
ออกมาคอยยิง ไปละ
ตัวอะไร
เอ้ยขี่ไม่ได้วะขี่ได้แล้ว
โหดูดีขี้โกงอ่ะ
บายบายไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ผมก็ไม่แพ้ว่ะผมก็วิ่งเร็ววะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ โอ้ยเร็วๆดิคุณอย่าลีลาดิคุณ
ไอ้ขี้โกง
ช้าเดี๋ยว เร็ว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 วิ่งตามมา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 
โอ้จะเร็วไปไหนเนี่ย
เร็ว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  มันยิงทะลุได้เว้ย
ไปแล้วเนี่ยไม่ทัน
มาผมลงก็ได้มาไม่อยากโกงละ ไป
แอปเปิลทอง เอ้ยขึ้นเขาไปยิงดีกว่าผมอะตัวซุ่มยิง
เข้าไปบุเอ้ยปลาบูทองตามอ่ะปลาบูทองตามปลาบูทองตาม ค้าง
ไม่มีปลาไม่มีปลาบูเงินมั้งเหรอ
อ้าวบาบูดเงิน รวยเละกันทั้งเซิร์ฟสิครับผม
ปลาบูเงิน
เฮ้อปลาบูทองเนี่ยแหละเฟี้ยวสุดละ ไปไปหน่วยซุ่มยิง
เพราะว่ามันยิงคือยิงปลาบูทองไม่ตายหรือว่ายิงตายแล้ว
โอ้แบบบอสนี่ต้องรอ
หรือว่ายิงตายปุ๊บ หรือว่ายิงตายปุ๊บเกิดปั๊บอ่ะ
โอ้ยปลาบูทองมา
เอ้ยปลาบูทอง
เฮ้ยเหรียญแตกโคตรเยอะเลยเหรียญแตกโคตรเยอะเลย
เก็บเงินดีครับรออะไร เวลโอ้ยเวลกระจาย
support เก็บตังค์
เวลกระจาย
support เก็บตังค์ <laughs> ไปไปออกวานออกวานออกวาน
เก็บตังค์ครับป่าผม
<laughs> คนละเรื่องเลยนะ
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ครับ
โอ้ ยโอ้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 ย
ปลาบูเงินเหรอเอ้ยปลาบูทองเหรอปลาบูเงิน
ค้าง ไปแล้วโอ้จะตายโอ้จะตาย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรกัดผมตัวอะไรกัดผมโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวหนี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 
อุ้ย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  ตาย <laughs>
ทีพีผมมาเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปหาใหม่ จึกจึก
จะโหดไปไหนครับปาบู
เอ้ย แบบผมมีพาหนะส่วนตัวครับผม
อืมขี้โกงเป็นไหน
นี่คอยคิงลูกพ่อ
คอยคิง
พาคูอะไรอะคิวคอยไม่ใช่คอยคิง ไปเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเว้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
อื
แบบเจ้าของยังไม่ได้ขี่เงี้ยมันไปแล้ว
ม แบบ แบบ เยอะมากอืม เยอะเยอะแบบคือฟาร์มทั้งวันก็รวยเลยอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดโอ้ย เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
บอสนี้ต้องเล่นทำนูครับอืม
ลูกพ่อเก็บ
ไม่งั้นไม่รอดไม่งั้นไม่รอดถ้าเล่นธนูอะ
แบบแป๊บนึงนะครับ
เซิร์ฟขาง
ค้างมันอาจจะค้างบ่อยในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นที่ NPC อ่ะ เรากำลังแก้ไขอยู่นะครับผมนะ ก็มันก็ปกติอะไรที่จริงอ่ะมันก็เป็นปกติของมันไปละนะ แต่มันก็ไม่กระตุกเกินหรอกนะครับ
ก็เล่นได้อะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ก็ใช้ได้นะหนุกอยู่ ไม่ใช่ว่าหนุกอยู่อ่ะก็ ถ้ามาเล่นก็ติดใจอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ลองระบบสุ่มของโคตรเฟี้ยวจริง
ระบบอะระบบอะไรนะ
สุ่มของสุ่มของ
อ๋อสุ่มของ
ปั๊มของก่อน
โปเกบอล
ปั๊มเหรียญ ปั๊มเหรียญไปเฮ้ยคุณเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
ไอ้เก็บของเนี่ย
เก็บเหรียญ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 โอ้ยกินยา
โอ้แกเวลเลยเนี่ย
แบบเอาง่ายๆถิ่นนี้เราคุมอ่ะ
ไม่โหดจริงอย่ามาตรงนี้เขาบอกเป็นตรงหน้าเลยเลยกัน
ปลาบูดเราคุม ปลาบูดเราคุม
คือไม่มีชุดทีเดียวตายมีชุดสองสามทีมั้ง
อืม อืม
อืมตายซะปลาบูเงินได้ปลาบูทอง
โอ้ โอ้ยปลาบูดข้าง
ถ้าแน่จริงโดดมาเก็บเลยเออ
ๆคลิปนี้เราจะเน้นลงดันนะครับผมไม่เน้นหามอนนะครับ เราจะไม่บอกสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยกเว้นการตี NPC นะ
การโกง
เราจะให้ทุกคนเดินไปรอบๆ เพื่อที่ล่อมอนนะครับมันก็จะแบบNPC พวกบอสแล้วเนี่ยมันจะตีเรายากนะ มันจะกะจังหวะเราไม่ถูกซิกแซกหน่อยก็ได้ถ้า
ใช่
LD อ่ะ
เอลดีเอลดี
เออ LD LD โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอลดีลีลาเก่ง ลีลา
อันก็
ยอด
เฟี้ยวเลย เอ้ยคุณได้คอเท่าไหร่เนี่ย
ได้เดี๋ยวขอขึ้นที่ปลอดภัยก่อนไอ้พวกนี้มันไร้กาจนัก
ว้าบโอ้ยเก็บคอเต็มเต็มสระเลยคุณ
เต็มจริงๆเยอะมากแต่ว่าบอส
เราเก็บไม่หมดอ่ะโอ้ย
เยอะเยอะมากจริงๆแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับอาวุธที่จะใช้ตีบอส โหดๆหน่อยก็ตีสองสามทีตาย
เราเก็บไม่หมดอ่ะแป๊บนึง
นี่ได้กี่กองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โหเป็นกองเลยเหรอ
ประมาณเจ็ดกองอ่ะได้7กองแล้วก็ stone iron คอนอีก
อ๋อ iron
20อันเอ้ยอีก11อัน ดูในตัวผมดิเช็คของเลย
แป๊บ อืม ตอนนี้สระมีแต่เวลกับเหรียญอะ
ใช่
ไปไปช่วยกันช่วยกันเก็บก่อนช่วยกันเก็บก่อน เอ้ยอึดอาดอยู่ในน้ำอึดอาดเอ้ยอึดอาด
เก็บเก็บเก็บ
ทุกทรมานเหลือเกิน
สร้างดันใต้น้ำไง เป็นกระจกอ่ะดันใต้น้ำ
เฮ้ย มีคนจะมาแจมอ่ะคน นั่นไงลงมาละ
ใช่ เขาลงเขาก็ตายนะถ้าเขาไม่มีชุดดีๆนะ
คุณระวังหลัง
เอื้อตายละ
เอ้ยคุณแม่รีบตายเลย แป๊บนึง โอเคป่ะผมว่าน่าจะเพียงพอละ พอยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวนึงนะ
ผม ได้ไม่ถึงชุดอะเอ้ยได้ไม่ถึงสองสี่ชุดอะโอ้ยโอ้ยปลาทอง เราอยู่ดันเดิมมานานแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปจะไปตรงอุ้ย้
คางอ่ะ
ปะ เดี๋ยวผมดึงคุณมาเลยกัน
กำค้างซะงั้น
TP สมัยมามาโชว์ปั๊บ
มาต่อต่อต่อ
โอ้ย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 ปลาบุตรปลาบุตรปลาบุตรโอ้ยโอ้ย
ปาบู ตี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 
ตายแล้วปะ
เยอะมาก
ต่อไปเราจะพาไปดูที่ PVP นะครับผมมาคุณตามมา
Trio, trio, trio.
ไป กับสปาวใช่ไหม
ตามมาตามมาไม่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 ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ไหนทางไหน
นี่ ไทยแดมไทยแดมเห็นไหมเห็นไหมเห็นในลานได้ไหม
อ๋อเห็นเห็นเห็น
ปะ เราจะมา PVP กันนะครับผม
แป๊บนึงนะขอกินอาหารก่อน
สเต็ปเทพก็ว่ายน้ำไปแม่งเลยนะครับ
ผมเทพกว่านั้นครับผมกระโดดทีเดียว
อืม
เข้ายังไงเนี่ย
ไม่เข้ามาทางนี้ครับผมเข้ามาเข้ามาทำไมล่ะครับผม
โกงครับ
เข้ามาดิเข้าโอ้ยโอ้ยตาย
สายา ดาบโหดมากเฮ้ย
เอ้ยไปใหม่ไปใหม่เดี๋ยวแป๊บผมไปเอาคืนนั้น
เฮ้ยเอ้ยดาบมัน damage เท่าไหร่อ่ะดูให้หน่อยดิ
มันเป็นดาบทองอะครับ
เออเออลองดู damage ดิ
damage เบา damage เบากว่าของเราอีกนะ
เฟี้ยวมาก
มานี่มา
ปีกเริ่มนี้เขาเฟี้ยวมาก
ปัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทีเผลอนะเฮ้ย
อยู่ทำไมล่ะมุมอะครับ
เฮ้ย เอ้ามัน PVP ไม่ได้นี่
ได้ได้แต่คนนี้มันอยู่มุมไงคุณลองเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะ
ระวังระวังมันหลอยระวังมันหลอย
ปล่อยมันไป
มาครับผม
<laughs> อือหือรถน้ำแข็งสุดจะเฟี้ยว เออออกแล้วใช่ไหมออกแล้วใช่ไหม
เอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโดนใครยิงเนี่ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วขยับขยับขยับเอ้ยตายเอาแล้วคุณตีผมทำไมเนี่ย
ไม่ตายอ่ะ แล้วลาดลาด ลาดลาด
แป๊บนึงแล้วคุณตีผมทำไมอ๋อตีผมใช่ไหม
เอาคืนครับเอาคืน
เอาคืนครับผม
อย่าโกงสิ
มาเนี่ยไม่เอาไม่หนี ไม่เอาไม่เอ้ยเอาครูดาวคุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
อืมตี ตีไม่ได้เอ้ยรอตีก่อนธนู
โอ้ยโอ้
ยิงไอ้
ย
คนโหดคนโหด
กลับมา
อ้าว
<coughs> มันไส้
ขี้โกง
มานี่มานี่มานี่มีไหนวะเนี่ย
เอาตีลมทำไมอะตีลมทำไม
อุ้ย เราจะไม่อ่อนให้แล้วนะ
ตีลมทำไมจ๊ะ
ผมจะเอาจริงๆผมจะไม่อ่อนให้แล้วผมจะไม่อ่อนให้ละหนึ่งสองสัตว์
ไม่อ่อนนะ
เอ้ยสัตว์ ปั๊บ
โคตรเกรียนอะ
มามามาดิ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 
เอาดีจะเอาใช่ไหมจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
อุ้ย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 เข้าอุ้ยเข้ามุมไม่ได้
อืม คนโหดอยู่รอด คนโหดอยู่รอดอ่ะ
เข้ามุมหมดครับผมพักตัวนักกีฬาไงพักตัวนักกีฬา มามามา
ไม่จริงก็มาตีผมดีเออเนี่ยผมอ่อนให้เลยนะเนี่ยยืนเฉยๆอ่ะ
เอาดิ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 
เนี่ยเห็นอุ้ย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 
เอาดิโล่แตกอ่ะเอาดิ
นะ
ว้าว้าว้า เอาดิเอ้ย
อืมไม่ตายอ่ะไม่ตาย
มองทำไมเดี๋ยวโดนมองทำไมเดี๋ยวโดน
เดี๋ยววาร์ปยังไงเนี่ย ที่เก็บเลเวล EV คืออะไรเหรอ
ที่ EV ปะเราไปดูที่ EV กัน
เออ EV คืออะไรผมงงอ่ะ
สปอนนะครับผมรู้แนะนำเซิร์ฟไปเลย
เนี่ยผมมาแล้วเนี่ย ผมมาละ
ที่ EV ก็คือที่เก็บเวล monster ไงคุณ
อ๋อ EV แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ LV อ่ะ
ก็เก็บเวลมอนเก็บเวล ผู้เล่นไปด้วยมันน่าจะเกี่ยวงี้มั่ง ผมว่าโอเคนะก็ใหญ่พอสมควรนะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็
อ๋อ
ค่าโปเกมอนใครเวล100ก็มาแลก S ได้หนึ่งตัวนะครับก็คือมีสิทธิ์หนึ่งรอบในการแลก S นะครับผม
S S คืออะไร
S นี่คือเป็น monster ร่างเทพพี่
อ๋อร่างเทพ
ลองจาก monster ธรรมดาใช่มันจะแบบมีเอฟเฟกต์อะนะ ตอนนี้ก็คนเริ่มน้อยละ
เอฟเฟกคือ ประมาณว่ามิวทูเลยพวกนั้นใช่ป่ะ
ไม่มันจะแบบเป็นเรืองแสงอะพี่นี่มาเดี๋ยวไม่ดู
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างของมันมันจะมี ไอตัวที่ผม มีไหนว่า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 
แล้วร่างเอสนี่ไม่มีให้จับใน
นี่
map เหรอ
มีครับผมแต่มันจะสุ่มเกิดพี่มานี่มา
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ไม่ S
อือหือใหญ่เกิน
อันนี้ไม่ S นะ อันนี้ S นะพี่
อ๋อเอสตัวสีขาว
มันไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวอ่ะมันจะมีสีอื่นด้วยพี่มันจะเป็นตัวแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะพี่
อ๋อ แล้ว <laughs> เดี๋ยว มันเล่นเซิร์ฟนี่ยังไม่รู้เลยว่าอัญเชิญโปเกมอนของตัวเองยังไง
โปเกมอนกดตัว R ครับผม
อ๋อ อานี่เอง
แล้วถ้าพี่จะเก็บพี่ก็กดตัว
ไปไปพวก
R
ไปไปไปมานี่มานี่มานี่ไปเก็บเวลกัน
แต่ถ้าพี่มีโปเกมอนมากกว่าสองตัวอย่างเงี้ยพี่ก็กด บอใบไม้กับรอเรือบอใบไม้ก็คือขึ้นลงอ่ะเนี่ย ปั๊บเอ้ยบอใบไม้คือลงเอ้ยบอใบไม้คือขึ้นลง
อ๋อบใบไม้
รอเรือคือลงบอใบไม้คือขึ้น
อืม แล้วไหน ลองตีกับพวกนี้โอ้โหเวล69อ่ะ
ผมนี่ชิวๆเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวอันนี้คือ เอาโปเกมอนสุ่มไปนะเดี๋ยวล้างตัว
มานี่มานี่ มิสุโกโลแล้วจะท้าตีกับเขายังไง
ก็โยนปลาใส่ม่อนตัวนั้นครับพี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะสู้พี่เอง
มีคน TPA มา
รับเลยก็ได้มันเป็นที่นี่ นะ
ปาละ อ้าวมันไม่ตีล่ะ
เอาตัวอะไรไปสู้ดิเอ้ยนี่นี่นี่มังกรไฟ
โอ้เวล 69จะสู้เวล4เวล5ได้ไหมเนี่ยเอ้ยเวล 5จะสู้ 69
เราจะเอาเกราดอนเอสไปสู้นะครับผม เดี๋ยวจะลองสู้ให้ดูสักตัวแล้วเดี๋ยวจบคลิปเลย ปัก เปลี่ยนโปเกมอนเกราดอนออสมา
ผมเชียร์คุณ
เกราดอส เอ้ยเพศเมียเหรอเนี่ยตัวเนี้ย เอาไม่ใช่ไม่ของเรา ตับ อันนี้คือใช้ skill ผิดนะครับผม นี่ครับผมครั้งเดียวตายนะถ้าเวล100เกราดอส
โชกหน่อย โชกหน่อยโชกหน่อย
ก็มันก็ให้เรียน skill ไปด้วยนะพี่ถ้าพี่ขึ้นเวลอ่ะมันก็จะอัพร่างโปเกมอนไปด้วย
อ๋อ
อือ
เอาร่างนี่คือแล้วแต่บางตัวจะเวลเท่าไหร่ถึงจะอัพใช่ไหม
ใช่ใช่มันบางตัวมันก็ เวล30อะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยเก่งเรื่องอัพเวลอะ <laughs> คือ
คงจะยาก
เออถามเด็กสอนเอางี้บ้าง โอเคผมก็เดี๋ยวกลับ spawn เลยพี่ ปั๊บ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ลงดันโอ้ยบัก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 
ไป
โอ้ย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 ค้างค้างเห็นแบบ เช็ดเก้เช็ดเก้เฟี้ยว เฟี้ยวแบบเห็นแบบด้านล่างอะพี่เห็นปะ เห็นไหม
เออใช่เฟี้ยวเฟี้ยวถ้าเขาแก้บั๊กก็คงจะสวยกว่านี้ครับ
<laughs> คือแบบตอนนี้งงมากครับผมเดี๋ยวลองเปลี่ยน ปั๊บปั๊บ ปั๊บ อ้าว
มีบั๊กอะมีบั๊กอะไรมั่งไม่ใช่บั๊กสิ
เอ้ยจอมืดแป๊บนึง อ้าวหลุด
โอ้
โอ้เย่หลุดนะครับผม ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ
สวัสดีครับ